สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจช่างซ่อมจักรบ้านๆนะครับ วันนี้ช่างจะมาแนะนำนะครับ มีปัญหาที่เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับปัญหาด้ายกระโดดนะครับ ด้ายกระโดดนะครับเพื่อนๆมันมีหลายสาเหตุหลายประการนะครับ จักรแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆต้องเช็คสภาพจักรของเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าสภาพจักรของเพื่อนนี้เป็น ลักษณะอาการประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวช่างจะอธิบายเป็นตอนๆไปนะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆก็อยู่ที่หน้าจักรนะครับ ก็ลองจับนี่นะครับ จับเสาเข็มของเพื่อนนะครับ แล้วก็โยกซ้ายขวาดูนะครับ โยกซ้ายขวานะครับ ถ้าเขาโยกคอนเยอะนะครับ โยกเยอะนะครับ เนี่ยสังเกตดูครับผม ถ้าเขาโยกอย่างนี้นะครับ แล้วมีรอยสึกอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนตัวเสากับตัวบูทนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแน่นก่อนนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ และต่อไปนะครับ เราจะมาเช็คตรงไหนนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เรามาเช็คที่ตีนผีนะครับสำหรับผ้ายืดนะครับ สำหรับตีนผีผ้ายืดนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูตรงที่เข็มลงนะครับ ตีนผีที่เหมาะสมกับผ้ายืดนะครับ เพื่อนๆหาตีนผีที่เป็นรูกลมๆนะครับ รูเป็นกลมๆแล้วก็ข้างหน้าที่เป็นร่องนี้เล็ก ๆนะครับ เพื่อที่ให้เขากดผ้านะครับ เป็นรูกลมๆแล้วก็ร่องเล็ก ๆ นะครับ ตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับผ้ายืดนะครับ ไม่ให้กระโดดนะครับ อ่าและปัจจัยต่อไปนะครับ ก็เกี่ยวกับเข็มนะครับ เกี่ยวกับเข็ม เข็มที่ช่างใช้ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เข็มจักรานะครับ จะใช้แผงแบบนี้นะครับ ช่างแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ จักรานะครับ จักเย็บนะครับ จักโค้งนะครับ ช่างก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับว่าเขาเป็นเข็มแท้หรือเข็มเทียมนะครับ ถ้าเข็มแท้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตรงเว้าของเขานี่นะครับ ซื้อเข็มมาก็สังเกตดูด้วยนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับ เว้า เว้าที่โรตารี่จะเข้าไปเกี่ยวนี้ครับ ตรงนี้เขาจะเป็นเว้าจะมีความลึกนะครับ เว้าก็จะลึกนะครับ ถ้าเว้าแบบแบนๆเรียบๆอ่ะ อันนั้นจะได้กระโดดง่ายนะครับ อันนั้นเข็มปลอมนะครับ ซึ่งจะมีขายในท้องตลาดมีทั้งปลอมทั้งแท้นะครับ เพื่อนๆก็ตรวจสอบดูร้านที่ซื้อด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเข็มที่ช่างแนะนำนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ปัจจัยสำคัญหลักเลย ที่ทำให้ด้ายโดดด้ายขาดนะครับ ก็คือโรตารี่ กรณีที่โรตารี่ของเพื่อนๆอยู่ในตัวจักรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็มาจับดูนะครับ จับดูนะครับ ว่าเขามีการโยกคอนไหม อ่า จับดูนะครับ โยกจับจับตรงนี้นะครับ จับตรงนี้ จับแกนตรงนี้นะครับ ที่เราใส่กระโหลกเข้าไปนะครับ จับแล้วก็โยกดูนะครับ ถ้าเขาโยกซ้ายโยกขวาเยอะๆนะครับ ต่อให้เราตั้งโรตารี่ดีแค่ไหนนะครับ เขาก็กระโดดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาสังเกตดูปลายตรงนี้นะครับ ปลายของโรตารี่ตรงนี้เอามือลูบดูถ้ามีรอยสากรอยอะไรนะครับ เบื้องต้นก็ใช้กระดาษทรายขัดให้ลื่นก็จะช่วยได้นะครับ บางทีเข็มเบ็ดทิ่มเบ็ดตำเข็มหักอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้เป็นรอยตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ปลายตัวนี้ ไม่แหลมนะครับ ถ้าปลายโรตารี่ไม่แหลมนะครับ ตั้งโรตารี่ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆยังไงก็โดดนะครับ สังเกตดูที่ปลายตัวนี้นะครับหนึ่งแล้วก็จับดูนะครับ ว่าเขามีความโยกคอนไหมครับ ถ้าโยกคอนเยอะๆต้องเปลี่ยนนะครับ ถึงจะแก้ปัญหาได้โดดได้ขาดได้นะครับ เพื่อนๆ อันนี้สาเหตุ ทั่วไปนะครับหลักๆเลย แล้วก็มาดูที่แป้นจานนะครับ ดูว่าแป้นจานของเพื่อนมีรอยเข็มรอยอะไรทิ่มหรือเปล่านะครับ แล้วก็มองในระนาบนะครับ ว่าเขาแอ่นงอลงข้างล่างหรือเปล่านะครับ อย่างตัวนี้นะครับแอ่นงอลงข้างล่างเห็นไหมครับ อ่าถ้าแอ่นงอลงข้างล่างแบบนี้ก็จะไปชนกับโรตารี่นะครับ ด้ายกระโดดก็ขาด อันนี้ก็คือปัจจัยพื้นฐานนะครับ ที่ ทำให้เกิดด้ายโดดด้ายขาดเพื่อนๆต้องเช็คสภาพจักรก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ สาเหตุก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เสาเข็มหลวมโรตารี่หลวม แล้วก็เข็มที่เราใช้เป็นเข็มของปลอมนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ จักรของเพื่อนกระโดดนะครับ ถ้าเช็คทุกจุดแล้วแน่นดี ก็ยังกระโดดก็ต้องตั้งจังหวะโรตารี่ใหม่นะครับเพื่อนๆลองตรวจสอบกันดูครับผมสวัสดีครับ